สลิปเงินเดือนไม่ออก 4 เดือนแล้วบริษัทผิดไหมพลอยมีคำตอบใน LAWเคลียร์1นาทีค่ะ นายจ้างไม่ออกสลิปเงินเดือนให้ลูกจ้าง ยังไม่ผิดกฎหมายนะคะ แต่นายจ้างก็มีหน้าที่ในการทำเอกสารการจ่ายค่าจ้างนะ เมื่อมีลูกจ้างครบ 10 คนขึ้นไป ตามพรบคุ้มครองแรงงานมาตรา 114 กำหนดให้นายจ้างจะต้องมีการจัดทำเอกสารการจ่ายค่าจ้าง ซึ่งเอกสารนั้นจะต้องมีข้อมูล วันและเวลาทำงาน อัตราค่าจ้าง ค่าล่วงเวลา ค่าทำงานในวันหยุด และค่าล่วงเวลาในวันหยุด ซึ่งนายจ้างจะต้องมีเอกสารนี้นะคะ เพื่อความสบายใจของทั้งสองฝ่าย นายจ้างก็ควรให้ลูกจ้างอยู่แล้วเนาะ ทีนี้ในกรณีที่ไม่ให้ล่ะ ลูกจ้างมีสิทธิ์ยังไงบ้าง สามารถไปแจ้งกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานได้เลยนะคะ พนักงานตรวจแรงงานจะออกคำสั่งให้นายจ้างชี้แจงถึงเอกสารนี้แหละ และถ้านายจ้างไม่มีเอกสารนี้จะมีผลยังไง ตามมาตรา 146 นะคะ นั่นคือนายจ้างไม่ปฏิบัติตาม ไม่มีเอกสารการจ่ายค่าจ้าง ก็มีโทษปรับไม่เกิน 20,000 บาทค่ะ รู้กฎหมายแรงงานใน 1 นาที ฝากติดตาม LAWเคลียร์ด้วยนะคะ